โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมาร์กนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมนะครับ ที่มีชื่อว่า Morning Moon Village นะครับ ซึ่งเป็นเกม NFT นะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ก็ปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะครับว่า NFT Game เป็นรูปแบบของเกมที่อยู่ในระบบบล็อกเชนนะครับ ซึ่งกำลังมาแรงมากๆนะครับ ที่เกมนี้นะครับ มันตอนนี้มีเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นเกม Morning Moon ซึ่งอยู่บนระบบบล็อกเชนของทางตัว bitkub เป็นแอปพลิเคชันของไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นเกมนี้เนี่ยผ่านทางเบราว์เซอร์ได้นะครับ ก็คือเขารองรับได้บน พี ซี หรือว่าบนโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับว่าในตัวเกมนั้นเป็นลักษณะเกมยังไง อันนี้ผมเล่นมาได้สักประมาณ สอง วันนะครับ ก็ ตัวเกมก็จะเป็นเหมือนเกมพวกฟาร์มวิวทั่วไปนะครับ ก็คือเราสามารถ ซื้อขายนะครับที่เป็น ตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ มาปลูกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ผมมีผักอยู่ สาม แปลง ในการปลูกนะครับ ก็เราสามารถ ซื้อเจ้าตัวเมล็ดพันธุ์นี่ได้เองนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีที่ไม่ได้ลงทุนเติมเงินเข้าไปนะครับ ก็เราสามารถมาที่ตัว เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Uncle Jack อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตรง Uncle Jack นี่เขาจะมีตัวซีดนะครับ ที่เขาขายอยู่ก็คือจะมีที่เป็นตัวมะเขือเทศนะครับ เป็นตัวข้าวโพด แล้วก็เป็นตัวกะหล่ำตรงนี้นะครับ เราก็สามารถไปหาตัว วัสดุนะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนกับคุณลุงแจ็คเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเอาไปปลูกนี่สำหรับสายฟรีนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการที่เราจะไปฟาร์มนะครับ ว่าเราจะไปฟาร์มยังไงเพื่อมา ซื้อกับคุณลุงแจ็คนะครับ เพื่อที่จะมาปลูกนะครับ แล้วก็ ผมจะบอกว่าในการปลูกเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาชั่วโมงอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันนะครับ ซึ่งเราสำหรับสายฟรีนะครับที่ปลูกห้ามลืมนะครับ ถ้าเกิดเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยผักที่เราปลูกเนี่ยก็จะเน่านะครับ แล้วก็เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาปลูกก็แนะนำให้ จำเวลาตอนช่วงเวลาที่เราหว่านเมล็ดพืชนะครับ แล้วก็จะมาเก็บเกี่ยวนะครับ ให้มันใกล้กับ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการฟาร์มละกันนะครับ โอเค อ่า ขอบอกก่อนว่าหน่วยของ เจ้าตัวค่าเงินในเกมของ Morning Moon เนี่ย มีหน่วยเป็นลูมินะครับ ลูมิตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้เคยขายไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ได้มาแค่นี้นะครับ ศูนย์จุดสองหกเก้า แล้วก็ผมได้ผูกกับกระเป๋า bitkub เอาไว้นะครับ อ่า ให้ก่อนที่เพื่อนจะเข้าเกมนะครับ ให้สมัครกับทาง bitkub แล้วก็ bitkub Next ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ เขาก็จะมีสกุลเงิน นะครับต่างๆ ในนี้ อันนี้ของเราก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นลูมิ โอเค เดี๋ยวเรา จะไปพูดเรื่องถึงในตัวเกมแล้วกันนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็คือเมื่อ อ่า จะเห็นว่าใน map นะครับ ตอนนี้แผนที่เขาจะเปิดอยู่แค่สาม map ก็คือเป็น Pine Valley ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น The Crossing นะครับ ที่เป็นรูปสะพาน แล้วก็เป็น Floral Wood ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มที่ map นี้กัน เพราะว่าใน map นี้เนี่ยเขาจะ ให้ เราสามารถไป drop ที่เป็น rare item สามารถไปขายได้นะครับ ก็คือจะมีเจ้าตัวดอกไม้ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเอาไปขายได้เลยที่ ศูนย์จุดห้าเก้า ลูมิเลยนะครับ ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำผึ้งตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวก gift box ตรงนี้นะครับ ที่เราจะไปเปิด โอเค ก่อนอื่นที่เราจะวาร์ปไปได้นะครับ เขาจะมีตัวนี้ครับ ที่เรียกว่าเป็นหินวาร์ปตรงนี้นะครับ เรา เราเขาจะให้มาทุกๆสองชั่วโมง ตรงนี้มันจะเพิ่มมาให้เองเลยหนึ่งครั้งนะครับ ตอนหนึ่งหินเนี่ยเราจะใช้วาร์ป เมื่อเราวาร์ปไปเนี่ยครับ เขาจะบอกอ่าถามหานะครับ ก็ถ้าเราต้องการจะวาร์ปไปที่ Wild Zone ปึ๊บ กดวาร์ป โอเค เมื่อเราวาร์ปเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า เนี่ย เขาก็จะขึ้นเป็นหน้า หน้าของเราอยู่ใน map ของ Crossing นะครับ The Crossing ตรงนี้ จะเห็นว่าหินตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เรามีอยู่ สิบห้า นะครับ ในการใช้วาร์ปเข้ามาฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ สิบสี่ นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะเดินหาเจ้าตัวไอเทมที่เป็น rare อ่า ต่างๆนะครับ ในนี้นะครับที่เราจะสามารถทำลายได้ แล้วก็เป็นเงินได้ก็คือจะมีพวกกล่อง ที่เป็นพวกนี้นะครับ เราทุบหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นว่าเสียไป stamina สี่ stamina หนึ่งครั้งที่เราวาร์ปมามันจะมีมาให้หนึ่งร้อยนะครับ เราทุบไปสี่ ทุบอีกครั้งหนึ่ง สอง อ่า เราจะได้ไม้มาสามชิ้นนะครับ เราเสีย stamina ไปแปด ตรงนี้ ถ้าเป็นก้อนหินกับไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ ในการทุบอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะครับ อ่าถ้าอย่างแอปเปิลตรงนี้เนี่ยเราเก็บเราจะไม่เสีย stamina เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวแอปเปิลนี้มันจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าตรงตรง fruit ตรงนี้นะครับเราก็สามารถกินนะครับเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่ม stamina เราได้นะครับ โอเคไม่ว่าจะเป็นกล้วยแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงตรงนี้นะครับเราสามารถกินได้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการฟาร์มเราก็จะเดินหาของก่อนนะครับให้ทั่ว map ใน map นี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเป็นกล่องสมบัตินะครับ อ่าจะเห็นว่ามีกล่องสมบัติอยู่ทางด้านขวาด้านในนี้ นะครับเราจะเข้าไปนี้เราเวลาเดินนะครับเราก็ใช้แนะนำให้ใช้เมาส์ลากนะครับถ้ามันเดินเข้าไปไม่ได้ก็แสดงว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนหินหรือว่าเป็นต้นไม้ตรงนี้นะครับให้เราเดิน นะครับเข้าไปที่ให้เราเปลือง stamina น้อยที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็อ่ะผมดูแล้วน่าจะทุบ ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะใช้ทุบอยู่ประมาณหกครั้งนะครับโอเคเมื่อต้นไม้พังแล้วเราก็สามารถเดินเข้าไปข้างในแต่ทีนี้เราก็ยังเก็บกล่องนี้ไม่ได้นะครับก็ ทุบทำลายก้อนหินนี้อีกหนึ่งที โอเค จากนั้นเราก็เก็บกล่องอ่าในกล่องก็ไม่มีอะไรมีไม้นะครับอยู่ทั้งหมดห้าชิ้นเราก็ได้ไม้มาห้าชิ้นจากนั้นอ่าเดี๋ยวเราจะไปที่แมปต่อไปเลยเพราะว่าในนี้ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับแล้วเราก็เข้ามาถึงชั้นสามนะครับไอเทมที่เราตามหาอยู่ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่เป็นรังผึ้งเนี่ยนะครับ ก็ให้เรานะครับ ทำการตีต้นไม้ก่อนนะครับ ตีต้นไม้ก่อนต้นนี้ห้าที อ่าเสร็จแล้วรังผึ้งมันก็จะตกลงมานะครับเราก็ทำการตี อ่ะที่เห็นว่าอันนี้ก็คือเสีย stamina ไปฟรีๆนะครับก็คือเราตีแล้วมันมันไม่โดนนะครับมันเหมือนมัน miss นะครับก็ให้เราตีอีกที โอเคทีนี้ก็เราก็จะได้เป็นตัว น้ำผึ้ง มาตรงนี้นะครับไอ้น้ำผึ้งตัวนี้เนี่ยก็เป็น rare item เหมือนกันนะครับที่เรามาหาเพื่อที่จะเอาไปขายให้ได้นะครับกับตัวดอกไม้อันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ลูมิเลยนะครับ ตอนแรกๆที่เปิดมาเนี่ยมันราคามันขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งลูมิเลยนะครับตอนหนึ่งดอกแต่นี้แต่ละดอกก็ ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ อ่าอย่างอันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการผ่าน stamina นะครับให้หมดก็ เราจะมาหาตัวก้อนหินกับไม้นะครับเพื่อที่จะไปแลกตัว seed นะครับ ที่เอาไว้ปลูก ก้อนหินก้อนใหญ่นี่ก็ใช้หกครั้งนะครับเราก็จะได้ก้อนหินมาหกก้อน นะครับก็อันนี้เราก็ดู stamina ครับเราเหลืออยู่ยี่สิบแปด ก็ตีได้อีกหนึ่งก้อนนะครับก็จะเหลือ stamina อยู่ประมาณสี่ อ่าเนี่ยครับเหลืออยู่สี่ก็เราทำไงก็ตีหนึ่งครั้งนะครับก้อนเล็ก ได้หนึ่งครั้งเราจะได้ก้อนหินมาอีกหนึ่งก้อนแค่นี้ stamina เราก็จะหมด เราก็กลับบ้านครับ ช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์มันจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับในการวาร์ปกลับเนี่ยมันจะ ผมรู้สึกว่ามันมันนานมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปอีกทีหนึ่งเจอกันในเมืองเลยแล้วกันครับ โอเคครับแล้วเราก็กลับมาที่เมืองนะครับ นี้ตอนนี้ ตัวหินที่ผมจะใช้วาร์ปในการฟาร์มนะครับมันเหลืออยู่แค่หนึ่งเดี๋ยวผมก็ จะไม่ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าวันนี้ที่เราฟาร์มไปนะครับเราได้อะไรมาบ้าง โอเคเราก็เดินมาหาที่ลุงแจ็คนะครับ แล้วก็ วันนี้ไม้นะครับที่เราได้มาทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบอันนี้ถ้าเกิดเราจะมาแลกเป็นมะเขือเทศมันก็จะได้ประมาณ สามสิบเก้านะครับแล้วก็ก้อนหินนี่เราก็จะไปแลกเป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับเราก็จะแลกได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเมล็ดนะครับ ส่วนหรือถ้าเกิดเราจะแลกตัวกระหล่ำมาด้วยนี่ก็ใช้ก็อยู่ที่เรานะครับเราก็คำนวณเอา จะเห็นว่าตรงนี้นะครับตัว Uncle Jack เนี่ยมันจะมี shop มันจะมีเลเวลอยู่นะครับเมื่อเราไปถึงที่ หนึ่งพัน นะครับมันก็จะปลดล็อกนะครับ โอเคทำการแลก โอเคอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ตัวกระเป๋าเรานะครับตัว resource ตรงนี้อ่าเนี่ยครับเราก็จะได้เป็นเมล็ด seed ของตัวมะเขือเทศนะครับมาทั้งหมดสี่สิบสองเมล็ดนะครับสี่สิบสองถุงนะครับข้าวโพดยี่สิบสองแล้วก็ตัวกระหล่ำสิบ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปที่แปลงผักของเรานะครับ จริงๆแล้วผมแนะนำว่าเวลาเราปลูกเนี่ยถ้าเป็นสำหรับสายฟรีนะครับก็คือมันจะมีอายุของ ของแต่ละแปลงเนี่ยอยู่ที่สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดเวลาเราจะเก็บเนี่ยก็แนะนำให้เก็บตอนช่วงที่มันใกล้ๆใกล้ๆจะหมดเวลาจริงๆนะครับแต่อย่าลืมเก็บนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเกินสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยแปลงผักเรามันจะเน่านะครับแล้วเราจะไม่ได้ผลผลิตเลยอย่างตอนนี้ผมปลูกมาใช้เมล็ดไป สามสิบนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ย เมื่อประมาณเกือบสองวันที่แล้วนะครับก็จะได้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม potato นะครับ โอเคครับ แล้วก็ผ่านไปเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็กลับเข้ามาดูที่ตัวฟาร์มของผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณหกนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รอแล้วนะครับ ผมจะเก็บเลยแล้วกัน ก็ทุกแปลงก็จะเหลือเวลาอยู่ประมาณหกนาทีนะครับ ตอนนี้ กระหล่ำของผมนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเก็บเลย ปึ๊บนะครับ แล้วเขาก็จะ connect ไปที่ bitkub Next นะครับ ตรงนี้ โอเค confirm ไปเลย นะครับ อ่า เราก็สามารถเก็บ ทุกอันไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เก็บหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ผลผลิตของผมก็จะมีอยู่นี่นะครับ เป็นมะเขือเทศ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ ข้าวโพด หนึ่งจุดศูนย์แปด แล้วก็กะหล่ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ก็ทีนี้วัตถุ เจ้าตัวผลผลิตที่เราได้มา เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาที่ตัวมาทินด้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ให้เราสำหรับ craft ของนะครับเมื่อเรา craft ของนะครับ ก็ตรงนี้เขาจะบอกว่าถ้าเรา craft เป็น ซุปข้าวโพดนะครับ เราก็จะได้ค่าความสนิทนะครับ เพิ่มขึ้นมา แปด นี้เราต้องเก็บให้ได้ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย พอมันก็จะอัพเป็นเลเวลสอง พออัพเป็นเลเวลสอง มันก็จะปลดล็อกเจ้าพวกนี้ครับ ที่เราสามารถ craft เป็น อาวุธหรือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้ในการไปฟาร์มนะครับ ก็จะเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่มอะไรก็โอเค หรือไม่อย่างนั้นเราก็เอาผลผลิตที่ได้นะครับ มาขายนะครับกับใครอ่าถ้าเราจะขายแม็กนะครับ ขายแบบนี้ก็จะเห็นว่าเราจะได้เป็น เหรียญลูมินะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม นะครับมะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพดก็จะได้มา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวกระหล่ำก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราขายได้แล้วเป็นเหรียญลูมิ ลูมิเราก็จะสามารถนำไปซื้อเอ่อเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่จะเอาไว้ปลูก เป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้นะครับที่ ที่เอาไว้ปลูกแล้วก็มันจะไม่ตายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นสายสายเติมเงินนะครับ ก็แต่ทีนี้เราเล่นเป็นสายฟรี แต่เราสามารถหาเงินจากลูมินะครับ มาซื้อพวกนี้ได้นะครับ ในการปลูก โอเคครับ หลังจากที่เราไปดูนะครับว่าผลผลิตที่เราได้มาเราสามารถนำไปทำอะไรได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เราไปแลกมานะครับ จากการที่เราไป เข้าไปฟาร์มในป่านะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะมาปลูกต่อเลยนะครับผม อ่าตรงนี้เมล็ดกระหล่ำนะครับ ผมก็ซื้อมาได้สิบเมล็ดนะครับ ผมก็ทำการปลูกลงในแปลงเลย โอเค ส่วนตัวข้าวโพดนะครับ ที่ซื้อมาผมก็ใส่แม็กไปเลยนะครับ ยี่สิบห้าเมล็ด ส่วนเจ้ามะเขือเทศนะครับ ก็ สี่สิบสี่ ก็ใส่เฝอไปเลย ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาสามารถมาเก็บผลผลิตของเรานะครับ ภายในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ หรือ สอง วันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆปลูกสำหรับสายฟรีนะครับ พยายามอย่าลืมนะครับ ที่จะมาเก็บผลผลิตด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วผักที่เราปลูกไปมันก็จะหายหมดเลยนะครับ จะไม่ได้อะไรเลย เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ที่อ่าสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ หรือ สี่สิบแปด นั่นแหละนะครับ ก็คือตอนนี้มันนับเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนใน อี พี หน้า ผมจะกลับมาแล้วก็จะมาดูนะครับ ว่าผมจะมีเงินลูมิตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราสามารถปลดเจ้าตัว เอ็น พี ซี นะครับ แต่ละตัวไปเลเวลอะไรแล้วนะครับ โอเค แล้วในคลิปนี้นะครับ จะมีสำหรับสายฟรีนะครับ แนะนำสำหรับสายฟรีนะครับ ว่าแนวทางในการเล่นนั้นเล่นยังไง เราจะเข้าไปฟาร์มยังไง รักษา stamina นะครับ เราต้องควบคุม stamina ของเรานะครับ ในการเก็บเข้าไปฟาร์มนะครับ ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้าครับผม